ยาย
ครับโอ้เก่งมากเลยครับ
กิ่งนี้ครับ อืม
กี่นี้ เออ
วางวาง นิ้วลูกนะกรรไกรอันนี้มันคมนะลูก มีไหมข้างล่างข้างล่าง
อ้าว สองนะ
ไม่เอานะไม่เอาลูก
นั่นจิ
มีไหม เขียวไหมข้างล่างนั่นน่ะ อันเล็กๆข้างล่างนั่นน่ะนี่นี่ข้างล่าง
ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยฝักใหญ่ๆน่ะสุกไหม
ครับกินมะขามไหมครับ
ขายเท่าไหร่ครับ
ขาย
กิโลละร้อยครับ
เช่น กิโลละร้อยครับ
โอ้ หวานไหมครับผม
หวานด้วยมะขามหวานที่เราเก็บมาอร่อยมาก
อ๋อ โอเค ไปคุณ เชิญครับ ขายมะขามได้แล้วครับ
ขายมะขามได้แล้วครับ
ได้เท่าไหร่ครับ
ได้มา ยี่สิบบาท
สี่สิบบาทครับ
สี่สิบบาท
โอ้เขามีสองใบไงลูกยี่สิบบาทสองใบ ก็เป็นสี่
ยี่สิบบาทสองใบ
ก็เป็นสี่สิบบาท
สี่สิบบาทมะ